สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ อยู่กับบุญนำโชคหลังจากมื้อวานนะครับผมก็หลายๆท่านหลายคนนะครับก็รวยทั้งฮานอยรวยทั้งลาวไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนที่สิออกไปตามเลขไทยย่านาคีนะครับอ่าแล้วก็อีกหลายๆสำนักอ่าก็สิเอาฮานอยของย่านาคีมาบอกให้ฟังก่อน นะครับว่ามือนี่ย่านาคีเนี่ย เพื่อนไหนแนวทางจังไดมามาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ้าวเบิ้งไปที่ มือว่านก่อนมือว่านนะครับ นี่คือเลขย่านาคีนะครับมือว่านนี่ นี่วันที่สิบสองกันยายนสองห้าหกห้านะครับ ของย่านาคีกับเขานะครับสองศูนย์นะครับ สองศูนย์เข้าฮานอยพิเศษอ่า แปดสี่นี่ฮานอยปกตินะครับแปดสี่นี่ฮานอยปกติ แล้วก็ลาวนะครับเข้าสามห้านะครับลาวเข้าสามห้าแต่เป็นหกตัวนะครับ สำหรับบางที่ที่เล่นหกตัวน่ะเข้าสามห้านะครับแต่ถ้าบางที่เล่นสี่ตัวเนี่ยไม่เข้านะครับเพราะว่าสี่ตัวออกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเนาะ เอาบาทนี่ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งนะครับไปฟังเสียงยาเว้า ไปพร้อมๆกันนะครับว่า ยาเว้าว่าจังไดให้แนวทางมาจังได เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับยา
ค่ะ
ครับกำลังไปเด้อยาเดี๋ยวเอาฮานอยลงให้ เอฟ ซี ก่อนเด้อเดี๋ยวผมกำลังไป
จ้ะเพราะว่าตอนนี้ยายกับมาตลาดอำเภอเพ็ญอยู่ไอ้เดียวกับ
อ๋อครับผม ยายา
แต่ว่าเอาหัน
ครับ
เอาน้อยให้เพิ่นก่อนดิ
แมนแมนแมนยา
อ่า จ้ะเอาน้อยให้เพิ่นก่อนก็ได้ให้ซื้อหาเขาอัน อยากซื้อก่อนโอ้ยอยากอันเบิ่งแนวทางก่อนก็ได้
ครับยา
จ้ะเอาเอาเลยเนาะเพราะว่ายากะสิเฮ็ดธุระให้มันแล้วก็สิออกไปเมื่อ
ครับครับเอาเลยครับยาเอาเลยครับก็ได้ครับ
เอาตัวเด่นตัวเด็ดก่อนนะเอาอัน
ครับ
สามตัวตัวเด่นก็คือศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
จ้ะตัวรองก็คือเก้าศูนย์สี่
รองเก้าศูนย์สี่
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
จ้ะตัวเด่นตัวเด็ดก็คือ เก้าสี่เก้าหนึ่ง สามห้าศูนย์ไอ้สามศูนย์แล้วก็หกสี่
เดี๋ยวได้ยา <laughs> เก้าสี่
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สามห้า
สามห้า
สาม สามศูนย์แล้วก็หกศูนย์
สามศูนย์แล้วก็หกศูนย์ครับ
ตัวเด่นตัวเด็ดเขากับยาว่าเมื่อนี้มันจะมาน่าจะมาแบบว่า ตัวมาก็คือสามศูนย์สามห้า
สามศูนย์สามห้า
เก้าหนึ่ง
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 ครับ
จ้ะ ก็มี ตัวร่องก็มีอยู่ไอ้ แปดแปดหนึ่งเออไม่ใช่แปดสองสี่สามแล้ว
แปด
แล้วก็ไอ้ หกสี่เท่านี้
หกสี่ แปดสองสี่สามหกสี่เนาะยาเนาะ
แมนจ้ะ
อืม มือว่านนี่เขาดิยา
อันนี้ โอ้ยเลขเล่ากับเขาคือการทางอุบลเข้ามาโอ้ยตั้งแต่นี่เพิ่นกำลังได้เพิ่นเอาหาหาสามเนาะเลขเลขเพิ่นทางคุณเนาะ
ครับมันมันมีมันมีมันมีสองอย่างยาบางบางพื้นที่เหรียญสี่โตเนี่ยบ่ได้แต่ขั้นบางพื้นที่เหรียญหกโตน่ะได้
อืม เห็นเพิ่นโอนเงินมาให้ย่าอยู่โอ้ยเพิ่นว่าอันน้อยก็ได้มาสองเด้งแล้วบัดนี้ก็มาได้อันเลขเล่าอีกเพิ่นว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆย่าเทวดาเอ้ยมาโปรดมาผายให้เพิ่นเพิ่นว่าย่าก็อดหัวบ่ได้เนาะว่า
ครับ ครับ
เออก็แบ่งปันให้ได้ซื้อปลาทูไปจังซั่นนะ
ครับ <laughs>
จ้าก็สิให้ใส่น้อยเพิ่นมาออกคลิปอยู่วัดน้ำเพิ่นว่าคันว่าบุญนำโชคมาให้พ่อบอกเพิ่นนำว่าซั่น
ครับ ไปไปย่านี่ละกำลังเดินทางพอดีคันไปฮอดนั่นนะคันไปฮอดนั่นนะคืนมันสิบ่มีผมสิลงคลิปห้าน้อยบ่ได้อะนะก็เลยว่า
จ้า จ้าจ้าเออลงให้เพิ่นก่อนเลยลงให้เพิ่นก่อนจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้าน้อยก่อน ครับ ครับ
ก็มีเท่านี้เนาะบุญเนาะอันย่าสิเฮ็ดธุระเปล่าเมื่อ
โอเคครับยาโอเคครับขอบคุณครับยาที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
จ้าจ้าจ้า
เอฟซี ครับ
ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ครับยา อ๋อนี่แหละครับผมก็คือ แนวทางทั้งเบิดนะครับของย่านาคีนะครับ เลขฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ เอฟ ซี ครับ ยากะไห้มาทั้งโตเด่นโตร่องนะครับ เดี๋ยวบุญนำโชคจะอ่านให้ฟังซาๆนะครับ ตัวเลขก็อยู่ข้างหน้านี่ละ โตเด่น สำหรับเลขสามตัวนะครับก็คือ ศูนย์หกสี่ ตัวร่อง ก็คือ เก้าศูนย์สี่ สี่แปดสอง ครับ ต่อมาก็เป็นในส่วน เลขสองตัวนะครับสองตัวเด่นมีห้าหาง ก็มีเก้าสี่ เก้าหนึ่ง สามห้า สามศูนย์ หกศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ บาทนี้เป็นในส่วนตัวร่องอ่า ตัวร่องก็มีแปดสอง สี่สาม หกสี่ครับ มักบ่มักจังใดคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม ลองพิจารณาเบิ่งดีๆก่อนสิตัดสินใจลงทุนนะครับผม ตะเกานี่เลขฮานอยย่านาคีนี่ พลาดยากละครับ พลาดยาก อันเลขเขานี่นับบ่ถ้วนเลยล่ะครับ แต่อันเลขบ่เขานี่พอนับได้อยู่ เล่าให้เขาแทบทุกมือล่ะครับ เอฟ ซี สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ขาประจำบุญนำโชคนี่ก็คือสิรู้ดีอยู่ ว่าเลขฮานอยย่านาคีนี่ ไว้ใจได้เลยนะครับ ไว้ใจได้ น่าลงทุนนะครับผม ตัวเลขตั้งเบิดตั้งมวลนี่บุญนำโชคก็บ่ได้หมายความว่า มันสิเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้ครับ บุญนำโชคก็หายเป็นแนวทางเนาะ ผู้หมุนอยู่เวียดนามพุ่นละผู้บอกอยู่อีสานนี่ล่ะ สำหรับเลขฮานอย จดไว้ก็ได้ครับผมคุณพ่อคุณแม่ จดไว้ก็ได้แคปหน้าจอไว้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวบุญนำโชค จะทวนให้ฟังชัดๆอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ สายตาบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ว่าไปที่สามตัวเด่นก่อนนะครับ สามตัวเด่นก็มี ศูนย์หกสี่ นะครับ ตัวร่อง ก็คือเก้าศูนย์สี่ สี่แปดสองนะครับอันนี้ก็ในส่วนตัวร่อง เก้าศูนย์สี่ สี่แปดสอง จับคู่เด่นออกมามีห้าหาง กับเก้าสี่ เก้าหนึ่ง สามห้า สามศูนย์ หกศูนย์ครับ เอฟ ซี จับคู่เด่นห้าหางเก้าสี่ เก้าหนึ่ง สามห้า สามศูนย์ แล้วก็หกศูนย์ครับ ย่าบอกว่าฝาก โตกันโตร่องไปน้ำเนี่ยบุญนำโชคว่าซั่น ฝากโตกันโตร่องมากอะสามหางครับ กับแปดสอง สี่สาม แล้วก็ หกสี่ครับ สำหรับตัวร่อง แปดสองสี่สามหกสี่ แต่เลขย่านาคีนี่ ก็บ่จำเป็นว่าต้องเข้าแต่ตัวเด่นนะครับ เลขย่านาคีบางมือกับมาร่องก็มี บางมือกับไปเด่นก็มีนะครับ ก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆก่อนสิตัดสินใจนะครับลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ เอา ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่รับชมรับเบิ่งคลิปนี้จนจบ มีแนวทางอีหยังดีๆอยู่ไสบุญนำโชคกสิฟ้าวหามาให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ อ่าเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็สิออกไปตามเลขไทยนะครับว่ามีแนวทางจังใดแน่ เอาจังใดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ